มาวดีปฏิทิเมปฏิทิเต ปฏิทิ เปิดโชคเปิดลาภเปิดจากทรัพย์บาดาลเปิดเจ้ากรุงบาดาลเปิดทรัพย์จากเมืองบาดาลเพื่อยังการใช้สอยบนโลกมนุษย์ เพื่อยังการบุตรหลาน ทุกคนทุกท่านให้มีโชคมีลาภ ในการ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนแล้วก็เพจคนมักหวยสนมนิววาไรตี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาท่านผู้ชมไปที่วัดผาตะบวงสารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ครับพิธีบวงสรวงแก้บนนู่นนะครับอาจารย์คงจากโคราชนะครับในระหว่างที่นางรำรำถวายเกิดอะไรขึ้นไปดูกันครับ
มาแล้วอุ้ยมีเศรษฐีทั้งสองคนนั่งอยู่ตรงนี้
ผ่านมาแล้ว งวดหน้าจะถูกให้เยอะกว่าเดิมอีก
เออเอาเอามา
เออ <laughs> เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเราเริ่มสะสมกันไว้ก่อนดีกว่านะครับจะพาไปดูพิธีบวงสรวงฮะกำลังจัดพิธีบวงสรวงคนก็ตั้งใจดูเลยเพราะว่าจัดนางรำมาถวายด้วยปรากฏว่าระหว่างที่นางรำรำอยู่จู่ๆมีอาการเหมือนโดนประทับร่างแล้วก็จะรดปากกาลงบนกระดาษด้วยครับ
ค่ะ
ทิเมปฏิทิเต ปฏิทิ การละครั้งนี้จึงขอเบิกทรัพย์แม่ย่า ขอเบิกทรัพย์นาคานาคี เอาแปลงขึ้นมาเป็นทรัพย์แปลงขึ้นมาเป็นโชคเป็นลาภ ให้บุตรให้หลาน ให้ทุกสายยานบารมี ให้มีเงินมีโชคมีลาภมี
โอ
อ๋อ
้ ยกว่าจะออกมาแต่ละตัว
เออ
โอ้ลุ้นไปตามๆกันเลยนี่ห้าสี่เก้าเลขมงคลที่ได้จากพิธีบวงสรวงเส้นไหว้ที่วังนาคาของจังหวัดสุรินทร์นะครับที่นี่ถือว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะมีตำนานเกี่ยวกับพญานาคราชเก้าตระกูลด้วยกัน
ค่ะ โอ้โฮ
เออหลังจากจุดธูปเสี่ยงทายรำถวายแด่องค์พญานาคราชตามความเชื่อแล้วเนี่ยจู่ๆนางรำที่มาร่วมพิธีก็มีอาการแปลกๆครับตัวสั่นเทาเลยแล้วก็ฟุบลงไปคล้ายกับบางอย่างเนี่ยประทับร่างผู้ที่มาร่วมพิธีก็มีความเชื่อนะครับว่านี่คือองค์พญานาคได้ประทับร่างอยากจะสื่อสารสิ่งมงคลเลยรีบยื่นกระดาษสีขาวกับปากกาสีแดงให้ปรากฏเธอก็เขียนออกมาสามตัวเมื่อสักครู่นี้แล้วตอนเขียนนะมือสั่นเลยนะ
เออ
ตาเนี่ยแทบไม่ได้ดูกระดาษเลยนะครับแต่ค่อยๆเขียนออกไป จนออกมาในที่สุดเป็นเลขห้าสี่เก้าโอ้โหบรรดาลูกศิษย์นะยกมือสาธุกันใหญ่เลยเพราะมีความเชื่อว่านี่คือเลขนำโชค
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยในพิธีนี้นางรำมีอาการแปลกๆแบบนี้พร้อมกับเขียนตัวเลขให้ชื่อว่าเป็นบริวารของพญานาคราชเข้าสิงอันนี้เป็นความเชื่อนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลส่วนตัวเลขที่นางรำเขียนให้ห้าสี่เก้า ห้าสี่เก้านี้หวยเพื่อนบ้านออกมาสองรอบเรียบร้อยแล้วนะรอบแรกเนี่ยสี่หกครับรอบที่สอง สี่เก้าครับแม่จะออกอีกหรือเปล่าเลขเก้าเนี่ยห้าเก้าสี่เก้าหรือว่าห้าสี่สี่ห้าดีในงวดต่อไป <laughs> มันก็ไม่แน่นะครับเอาเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับหวยลาวพัฒนาเลขเพื่อนบ้านออกไปเรียบร้อยไม่แน่อาจจะออกหวยไทยในงวดที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ก็ได้เรามาดูกันต่อครับว่าเลขธูปเสี่ยงทายในพิธีบวงสรวงที่วัดป่าธรรมวงศารามตำบลแคนอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์มีตัวไหนกันบ้างครับ
ธูปเสี่ยงทายจุดเอาไว้ในพิธีปรากฏออกมาด้วยว่าเมื่อไหร่จะมอดนะครับพอมอดเสร็จปุ๊บนี่ปักไว้ที่บายสีสองหกหนึ่งฮะก็เลยอ่ะดูแล้วก็จำให้ได้
แต่มาแตกตรงเลขหกพอดีเลยอะเนาะ
เออไม่เป็นไรนะครับเพราะหลายคนบอกว่าได้และเบอร์โทรศัพท์มือถือสำหรับต้นปีนี้
ค่ะ
เลขธูปเสี่ยงทายพิธีบวงสรวงในครั้งนี้นะครับก็คือสองหกหนึ่งนั่นเองสองหกหนึ่งไม่ว่าจะเป็นหวยเพื่อนบ้านยังไม่มาเลยนะครับเลขธูปเสี่ยงทายในครั้งนี้นะฮะเลขสองหกหนึ่งยังไม่มาเลยไม่แน่นะครับงวดนี้อาจจะมาก็ได้เลขเพื่อนบ้านอย่าลืมนะครับว่าเวลาทำพิธีบวงสรวงที่วัดป่าธรรมวงศารามทีไรมักจะออกเลขเพื่อนบ้านเสมอไม่ว่าจะเป็นเลขธูปเสี่ยงทายหรือเลขจับปิงปองหรือเลขอะไรก็แล้วแต่จะมาหวยเพื่อนบ้านตลอดแต่ครั้งนี้ออกไปแล้วสองรอบในส่วนของเลขที่นางรำเขียนให้นั่นเองในส่วนของเลขธูปยังไม่ออกเลยนะไม่แน่เหมือนกันนะครับหวยเพื่อนบ้านในงวดนี้น่าจะมาหรือเปล่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับในส่วนหวยไทยในงวดวันที่สิบเจ็ดมกราคมนี้ไม่ว่าจะเป็นห้าสี่เก้าและสองหกหนึ่งเพื่อนๆแม่ๆพี่ๆป้าๆทั้งหลายที่ดูอยู่นะครับ เป็นไปได้ไหมครับงวดนี้ไม่ชุดใดก็ชุดหนึ่งห้าสี่เก้าจะมาหรือเปล่าตัดเล่นเอาหรือสองหกหนึ่งจะมา ตัดเล่นเอานะครับใครตัดเล่นแบบไหนหรือชอบตัวไหนในสองชุดนี้ไม่ว่าจะเป็นเลขของนางรำที่เขียนตัวเลขให้หรือเลขธูปเสี่ยงทายในพิธีบวงสรวงในครั้งนี้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเอาเป็นว่าเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่ว่าจะหวยเพื่อนบ้านและหวยรัฐบาลไทยในงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคมที่จะถึงนี้ครับคอมเมนต์ใต้คลิปนี้บอกด้วยนะครับเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนสนมดิววาไรตี้ทั้ง YouTube และก็ทางเพจแล้วก็เพจคนมักหวยสนมดิวด้วยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยรวยเฮงเฮงทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ
พระเจ้าค่ะ ไม่ไม่ต้องเยอะก็ได้นะหรือใครมีเยอะจะทำเยอะ ใครมีน้อยก็ทำน้อยติดบายศรีให้เป็นมงคล ประดับประดาบายศรีให้เป็นมงคลจะได้ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนนี้ปัจจัยไม่เท่าไหร่ น้ำใจเป็นใหญ่ สมัยก่อนนี้น้ำใจ น้ำใจนี่เป็นใหญ่แต่สมัยนี้ปัจจัยเป็นใหญ่ สิบเก้าคุณพระสุขยี่สิบเอ็ดการประกอบอาชีพทั้งหลายให้แคล้วขาดปลอดภัย คู่โหราพามคู่พ่อบายสีคู่คู่ปีผาดลาตาพลคู่โคนคู่มโรราคู่กอไก่คู่กอกาขอองบนชั้นฟ้า ขอเชิญเสด็จลงมา ทุกแห่งหน ญาณบารมีณวัดป่าวงศาลา วาจาจิตตังหังวันทานาคีแม่ย่า ประทุมมาวดีปะสิทธิเมปะสิทธิเต ปะสิทธิ เปิดโชคเปิดลาภเปิดจากทรัพย์บาดาลเปิดเจ้ากรุงบาดาลเปิดทรัพย์จากเมืองบาดาลเพื่อยังการใช้สอยบนโลกมนุษย์ เพื่อยังการบุตรหลาน ทุกคนทุกท่านให้มีโชคมีลาภ ในการละครั้งนี้จึงขอเบิกทรัพย์แม่ย่า ขอเบิกทรัพย์นาคานาคีเอาแปลงขึ้นมาเป็นทรัพย์แปลงขึ้นมาเป็นโชคเป็นลาภ ให้บุตรให้หลานให้ทุกสายยานบารมี ให้มีเงินมีโชคมีลาภมี สมบัติใช้สอยเพื่อยังการยังชีพเพื่อยังการเป็นอยู่ ด้วยเถิดพระเจ้าข้า อุอะมะมัสมิงทิสาภาเคสันตินาคานาคีมหิติกา
โชว์โชว์ขึ้นหน่อยโชว์ขึ้นหน่อย อ๋อ สี่
เทปิตุเหอนุรักขันโตอโรคเยนะสุเขนะ
ห้า ห้าสี่เก้าห้าสี่เก้า
ประกาศให้สามโลกรับรู้ประกาศให้สามภพรับรู้ ในการบวงสรวงในครั้งนี้
ห้าสี่เก้าครับห้าสี่เก้า
ในการเบิกทรัพย์เบิกบารมีในครั้งนี้ ก็ได้
อืมเหนื่อยนะ
สายยานมา
ยังไม่ถอยออกอ๋อยังไม่ออก ยังไม่ออก
สิทธิ ตาริยะสิทธิเทวะแห่งนาคาสิทธิเทวะแห่งนาคีประสิทธิด้วยนาคี นาโคนาคินประสิทธิ
บนมหา นาคานีพญาคันตสีเทวีเสน่ห์มายา นาคินีเทวี ผู้งามเต งาม ละโอละอานรูปเรียงผู้เลิศล้น โสภาละโอละ อาตมผมพันจำบ้านอยู่คนค้อนอีสานราชธานีชีวิวันขอบคำธงชัยไรพวงประกาพันตาพระ ยุคลบาทองค์ปู่นา
ให้ยังให้
มองนี้มันได้แค่ตัวเดียวได้ตัวนั้นมันบ่ออก
เจ้าของไทยที่เอามาแต่จักมาจากมหาประสิทธิเอหิคาถังปิยังกายโยทิสาปกิโมขังคูอาจาริยะคูอาจาริยังจงมาประสิทธิไมจงมาประสิทธิเตกายวาจาจิตังอหังวันทานาคานาคีประสิทธิเมประสิทธิเตฟ้อนลำเปิดโชค